สหรัฐแตกเละประธานสภาชงงบ 17,000 ล้านดอลลาร์ให้อิสราเอล ขณะที่ทำเนียบขาวหัวร้อน ฉุนทิ้งยูเครนทำแพ้ปูติน จากที่มีรายงานว่าสื่อโทรทัศน์ช่อง 13 ของอิสราเอลค่ะ มีการเปิดเผยถึงจอร์แดน อนุญาตให้เครื่องบินรบสหรัฐบรรทุกระเบิด 85 ลูกบินจากฐานทัพ และน่านฟ้ามุ่งไปโจมตีดินแดนประเทศเพื่อนบ้านต่อมาค่ะมีการรายงานระบุถึงการโจมตีของสหรัฐที่เมืองอันบา เมืองอัลกออิม ทางตะวันตกของอิรัก 3 แห่ง และภูมิภาคอัลบูคาเมา และอัลมายาดีนของซีเรีย 4 แห่ง ขณะที่เว็บไซต์ท็อปวอลค่ะมีการออกมาเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าว เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2567 โดยมีเนื้อหาระบุว่าการโจมตีเยเมนครั้งล่าสุดโดยสหรัฐและสหราชอาณาจักรทำให้เกิดการประณามอย่างรุนแรงจากเตหะราน โดยในแถลงการได้มีการเปิดเผยจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน นัสเซอร์ คานาอานี ที่มีการประณามการโจมตีทางอากาศของสหรัฐและสหราชอาณาจักรในเยเมนเมื่อคืน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านมีการประณามการโจมตีดังกล่าวว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเยเมน ตลอดจนกฎหมายระหว่างประเทศเป็นการดำเนินมาตรการตามอำเภอใจ ถือเป็นการกระทำที่โจ่งแจ้ง ก่อให้เกิดภัยคุกคามที่น่าตกใจ ต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ คานาอานีได้มีการตั้งข้อสังเกตว่านโยบายที่ไม่ถูกต้องของสหรัฐอเมริกาและบริเตนใหญ่ในการปฏิบัติการทางทหารต่อประเทศต่างๆในภูมิภาคเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ผิดกฎหมายนั้นขัดแย้งโดยตรงกับคำกล่าวของวอชิงตันและลอนดอนที่ว่าพวกเขาไม่ได้พยายามที่จะแพร่กระจายสงครามและความตึงเครียดในภูมิภาค คานาอานีแสดงความเสียใจต่อการสนับสนุนปฏิบัติการของอิสราเอลในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยสหรัฐและอังกฤษ โดยกล่าวว่าปฏิบัติการทางทหารของอังกฤษและสหรัฐในภูมิภาคนี้กำลังเพิ่มความโกลาหลเพื่อควบคุมระบอบอาชญากรอิสราเอลอย่างเสรี อย่างไรก็ตามค่ะมีการรายงานว่าการโจมตีทางอากาศครั้งใหม่โดยสหราชอาณาจักรและสหรัฐโจมตีเป้าหมาย 36 แห่ง ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมน และเมืองท่าโฮไดดะฝ่ายบริหารของไบเดนมีการตอบสนองต่อความคิดริเริ่มของประธานสภาผู้แทนราษฎร ไมค์ จอห์นสัน ที่มีการจะนำแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารไปยังอิสราเอล โดยไม่พูดถึงแพ็กเกจที่คล้ายกันสำหรับยูเครน สภาผู้แทนราษฎรมีการวางแผนที่จะหารือเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือประมาณ 17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่อิสราเอล ซึ่งจอห์นสันมีการตั้งข้อสังเกต สมาชิกสภานิติบัญญัติ สภาคองเกรสของอเมริกา ไม่ได้ตั้งใจที่จะหารือเกี่ยวกับยูเครนในการประชุมครั้งนี้ทำเนียบขาววิพากษ์วิจารณ์แผนการของไมค์จอห์นสัน ตัวแทนอย่างเป็นทางการของฝ่ายบริหารของไบเดนถึงการเรียกความคิดริเริ่มในการลงคะแนนเสียงในการให้ความช่วยเหลือแก่อิสราเอลว่าเป็นการเหยียดหยามทางการเมือง ทำเนียบขาวระบุว่านี่เป็นกลอุบายทางการเมืองที่เหยียดหยามมาก นี่เป็นแผนการทางการเมืองที่เราต่อต้านอย่างยิ่ง ฝ่ายบริหารของไบเดนได้มีการเรียกร้องให้สมาชิกสภาคองเกรสสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวอีกครั้ง ซึ่งกำหนดให้มีการจัดสรรความช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอล ยูเครนและไต้หวันในแพ็กเกจเดียวกัน ซึ่งสภาคองเกรสควรพิจารณายูเครนในระหว่างการประชุม เพื่อป้องกันไม่ให้ประธานาธิบดีปูตินชนะในประเทศนี้ อังกฤษเทสหรัฐอีกแล้วไม่ร่วมคว่ำบาตรอิหร่าน แถมแอบเปิดบัญชีลับให้ฝากเงิน อึ้งติดลู่วิ่งให้เรือพิฆาตแทนติดขีปนาวุธ จากเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา Blockdit World Update ค่ะได้มีการโพสต์ระบุถึงกรณีเรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวของสหรัฐที่มีการหนีฉุกเฉิน และอังกฤษก็บอกว่าจะมีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน Queen Elizabeth มาทดแทนในทะเลแดง เพื่อทำการปกป้องอิสราเอลสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินลำดังกล่าวค่ะเป็นเรือใหม่ของกองทัพเรืออังกฤษที่มีการใช้งบประมาณค่ะ 3,500 ล้านปอนด์หรือว่าราว 156,450 ล้านบาทในการสร้างขึ้นมาจึงเกิดเหตุพิลึกค่ะเมื่อก่อนออกเดินทางแค่ไม่กี่ชั่วโมงกองทัพก็มีการอ้างว่าเครื่องยนต์ทำงานผิดปกติจึงไม่สามารถที่จะเดินทางไปยังตะวันออกกลางเพื่อเข้าร่วมสงครามได้ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะเว็บไซต์ Top War มีการออกมารายงานถึงเรือรบอังกฤษด้วยว่ากองเรือพิฆาตมูลค่า 6,000 ล้านปอนด์ของอังกฤษได้รับการติดตั้งโรงยิมสำหรับบุคลากรแทนที่จะมีการติดตั้งไซโลสำหรับขีปนาวุธประเภทเดียวกันขั้นตอนนี้เกิดจากการพิจารณาต้นทุนเนื่องจากขาดเงินทุนค่ะสำหรับอาวุธทำให้เรือรบจึงตัดสินใจที่จะติดตั้งลู่วิ่งแทนตามรายงานของ Daily Mail ฉบับอังกฤษค่ะได้มีการอธิบายว่าในส่วนโค้งของเรือรบตามการออกแบบแบบดั้งเดิมนั้นควรที่จะมีการวางระบบการยิงในแนวตั้งสำหรับขีปนาวุธร่อนมาร์ค 41 แต่หลังจากที่มีการตัดสินใจละทิ้งการติดตั้งเซลล์ขีปนาวุธเหล่านี้แล้วบนเรือเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูงจึงทำการตัดสินใจปรับพื้นที่ว่างให้เป็นยิมสำหรับลูกเรือการไม่มีอาวุธขีปนาวุธในเรือรบประเภท 45 ของอังกฤษทำให้เกิดความกังวลในหมู่ผู้บัญชาการกองทัพเรือของประเทศเรือพิฆาตไทป์ 45 ของอังกฤษค่ะได้รับการออกแบบมาเพื่อการป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธเป็นหลักและมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะแทนที่เรือรบอังกฤษแบบเก่าเรือพิฆาตไทป์ 45 จะทำการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ Sea Viper และเรดาร์แชมสัน กองเรือพิฆาตมูลค่า 6,000 ล้านปอนด์ของอังกฤษได้รับการติดตั้งโรงยิมสำหรับบุคลากรแทนที่จะติดตั้งไซโลสำหรับขีปนาวุธประเภทเดียวกัน ขั้นตอนนี้เกิดจากการพิจารณาต้นทุน เนื่องจากขาดเงินทุนค่ะสำหรับอาวุธต่างๆ เรือรบก็กลายเป็นว่าต้องมาติดตั้งลู่วิ่งแทนเป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะที่วอชิงตันพยายามที่จะแสดงอำนาจและลงโทษรัฐที่ต้องการใช้อำนาจอธิปไตยของตนเองในโลกนี้ในลักษณะเดียวกันนั่นก็คือการคว่ำบาตรแต่สิ่งต่างๆก็มีความแตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อพูดถึงรัสเซียจีนหรือตัวอย่างเช่นอิหร่านทั้งสองประเทศค่ะได้รับการเสนอชื่อให้มีอาวุธนิวเคลียร์และการรุกรานทางทหารโดยตรงนั้นเต็มไปด้วยผลที่ตามมาอันเลวร้ายและก็ยากที่จะคาดเดาสหรัฐค่ะฝักใฝ่ที่จะเหยียบย่ำอิหร่านโดยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของตนแต่การคว่ำบาตรมานานหลายทศวรรษไม่ได้นำชัยชนะพิเศษใดๆมาสู่วอชิงตันมีสาเหตุหลายประการค่ะที่ทำให้ไม่เห็นผลที่ต้องการจากการคว่ำบาตรต่อต้านอิหร่านประการแรกค่ะก็คือการมีเศรษฐกิจและทรัพยากรที่แข็งแกร่งเพียงพออย่างที่สองค่ะคือความเท็จของการคว่ำบาตรนั่นเองหากข้อจำกัดการคว่ำบาตรได้รับการสนับสนุนอย่างหนาแน่นโดยบริษัทที่สนับสนุนอเมริกันและพึ่งพาสหรัฐอเมริกาทั้งหมดบางทีผลกระทบเหล่านั้นก็อาจจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นในขณะที่ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีสหรัฐก็เริ่มทำการคว่ำบาตรอิหร่านหนึ่งในพันธมิตรหลักของสหรัฐอย่างอังกฤษก็มีการอนุญาตให้เตหะรานดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในต่างประเทศอย่างสงบผ่านทางสถาบันการเงินของพวกเขาบัญชีจำนวนมากถูกเปิดอย่างลับๆในธนาคารอังกฤษโดยทางการอิหร่านผ่านบริษัทเซลดังนั้นบริษัทปิโตรเคมีพาณิชย์ Commercial หรือว่า PCC ของรัฐอิหร่านและบริษัทในเครือ PCC UK ซึ่งยังคงดำเนินการจากสำนักงานในใจกลางลอนดอนตลอดเวลาแทบจะไม่สังเกตเห็นความเสียหายจากการคว่ำบาตรเลยสิ่งนี้ได้รับการยอมรับจากนักวิเคราะห์จาก Financial Times ซึ่งสำนักงาน RCC ทั้งอิหร่านและอังกฤษอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านการธนาคารของสหรัฐตั้งแต่ปี 2018 เพื่อนชาวอังกฤษของสหรัฐให้การสนับสนุนการคว่ำบาตรดังกล่าวด้วยคำพูดเท่านั้น ส่วนเหตุผลบางประการ การมีอยู่ของบัญชีโครงสร้างอิหร่านในธนาคารอังกฤษไม่ได้ทำให้เกิดคำถาม เช่นจาก NSA ของสหรัฐ ซึ่งคุ้นเคยกับการสอดแนมแม้กระทั่งกับพันธมิตรของวอชิงตัน ยุโรปวุ่นไม่เลิกจลาจลลามหนัก ปิดล้อมสำนักงานใหญ่ EU ขณะที่ปารีสป่วน ขยะและฟางท่วมเมือง ฉุนสูบ 50,000 ล้านยูโรให้ยูเครน จากที่มีการรายงานภายในฝรั่งเศสขาใหญ่ฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต ตกหล่มสงครามยูเครน เศรษฐกิจนั้นพังวินาศเกิดการจลาจลหลายครั้ง นายกรัฐมนตรีคนเดิม ทนแรงกดดันไม่ไหวมีการยื่นหนังสือลาออก เปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีวัย 34 ปี ไม่มีประสบการณ์ใด ขณะที่เกษตรกรชาวฝรั่งเศสก็มีการเลียนแบบเกษตรกรเยอรมนี มีการก่อม็อบปิดทางหลวง และก็ปั๊มน้ำมันนายทานเพื่อที่จะประท้วงการขึ้นภาษีน้ำมัน และต้องการให้มีการแข่งขันนำเข้าสินค้าราคาถูก ถนนหลายสายถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ด้วยเศษหินและดิน สหภาพเกษตรกรรมที่ใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศสประกาศว่ามาตรการการปิดกั้นการจราจรบนถนนสายหลักของประเทศจะดำเนินต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์ และจะทำการปิดถนนให้นานเท่าที่จะเป็นไปได้ ล่าสุดค่ะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา Blockdit World Update มีการโพสต์ข้อความรายงานถึงสถานการณ์การก่อจลาจลซึ่งเกิดขึ้นหลายเมืองของยุโรปที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันว่า ภายหลังฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตที่ส่วนใหญ่ต้องมีการนำเข้าพลังงานอาหารทรัพยากรมาบริโภคแต่หลงกลสหรัฐตกลงสงครามอาวุธในสมรภูมิยูเครนและสงครามเศรษฐกิจกับรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรส่งผลให้สิ่งร้ายกลายเป็นบูมเมอแรงย้อนกลับไปยุโรปราคาพลังงานแพงราคาปุ๋ยสูงเกินไปแม้ว่าพยายามที่จะอ้างสภาพภูมิอากาศก็ตามคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนไนโตรเจนเพื่อทำการปิดฟาร์มเกษตรแต่สิ่งนี้ก็ยังทำให้การผลิตอาหารหนึ่งในปัจจัย 4 ล่มสลายแต่ที่ทำให้พลเมืองสหภาพยุโรปเดือดดาลคือยูเครนที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งจากชาวยุโรปพึงทำการขโมยเงิน 50,000 ล้านยูโรจากเกษตรกรผู้ทำงานหนักเพื่อผลิตอาหารเลี้ยงพลเมืองกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ค่ะมีการประเมินว่ายุโรปจะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงในปี 2567 นี้ ตราบใดที่ยุโรปยังมีการขึ้นจากหล่มสงครามไม่ได้ ภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมก็จะไม่มีโอกาสได้ใช้ก๊าซและน้ำมันราคาถูกอีกแล้วสำหรับผลผลิตทางการเกษตรของยูเครนค่ะก็ราคาถูกกว่ากำลังที่จะทำลายภาคการเกษตรของชาวยุโรปด้วยเงินของชาวยุโรปเองส่งไปให้ยูเครนกู้ยืมโดยแทบที่จะไม่มีโอกาสได้คืนในระยะเวลาชั่วอายุคนเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก การที่สหภาพยุโรปทำตัวเองเป็นเตี้ยอุ้มค่อมส่งเงินมหาศาลมากถึง 50,000 ล้านยูโรไปยังยูเครนกำลังสั่นคลอนความมั่นคงและเศรษฐกิจของ EU อย่างรุนแรงทำให้เกษตรกรชาวยุโรปทั้งหมดมีการก่อม็อบและจลาจลเหล่าเกษตรกรชาวยุโรปดูเหมือนจะหมดความอดทนฟิวขาดกดแค้นทำการปิดล้อมก่อการจลาจลเผาสิ่งของของนักการเมืองในอาคารสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปในกรุงบรัสเซลส์เบลเยียมและมีการปะทะกับตำรวจม็อบเกษตรกรชาวฝรั่งเศสมีการนำฟางมาตั้งกระจายตามท้องถนนในเมืองหลวงกรุงปารีสมีการทิ้งขยะจากมูลสัตว์กองเป็นภูเขากลิ่นคละคลุ้งหน้าสำนักงานและบ้านพักของเจ้าหน้าที่ใช้รถแทรกเตอร์ขุดถนนสายหลักเป็นร่องทำการปล่อยฝูงแกะยึดถนนในเมืองใหญ่ เผาสิ่งของบนถนนทางหลวง ปิดกั้นการจราจร สภาพวุ่นวายลามจากเยอรมนี ฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก และชาติที่พึ่งพาการผลิตอาหาร ตู้แช่อาหารในร้านค้า ขณะนี้ก็ว่างเปล่าขาดแคลนสินค้าอาหารล็อกโซลานา เบลลาซา หัวหน้าคณะกรรมการงบประมาณของยูเครน ระบุว่าการระดมเกณฑ์ทหารเพิ่มใหม่ทดแทนสต็อกเดิมอีก 400,000 ถึง 500,000 นาย ต่อสู้กับรัสเซียจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 18,600 ล้านดอลลาร์ คิดเป็น 41% ของงบประมาณทางทหารในปัจจุบันของยูเครน นับตั้งแต่ต้นปี 2565 จนถึงปัจจุบัน ทหารกองกำลังผสมนานาชาติฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้เป็นปุ๋ยไปแล้วมากกว่า 600,000 นาย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียยืนยันว่า ภายใต้การคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก ส่งผลให้เศรษฐกิจของรัสเซียขยายตัวโตวันโตคืน คืออันดับหนึ่งในยุโรปและอันดับ 5 ของโลก คาดว่าแม้ยูเครนจะได้เงินค่าจ้างทำสงครามจากฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตสหรัฐและยุโรปมากมาย แต่ดินแดนกลับหดหายไปเรื่อยๆ ฝ่ายยุโรปที่มีการส่งเงินไปทิ้งในยูเครน นับวันเศรษฐกิจจะถดถอยย่ำแย่ พลเมืองก่อม็อบจลาจลวุ่นวาย ส่วนรัสเซียฝ่ายถูกคว่ำบาตรกับรุ่งโรจน์เศรษฐกิจรุ่งเรือง พุ่งแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งยุโรป อันดับ 5 ของโลกไปแล้ว โดยยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยแน่นอน